ยูมีดีพร้อมสร้างฝันให้กับทุกคน ยูมีดีเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่สามารถพัฒนาได้อย่างไร้ขีดจำกัด ยูมีดีมีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งสินค้า แผนการตลาด เครื่องมือรองรับการทำธุรกิจ และระบบการพัฒนา partner ให้ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของยูมีดี ผมณัฐภัทร ก้องพงศธร CEO ยูมีดี ยูมีดีเกิดขึ้นมาโดยมีโจทย์ใหญ่ที่ต้องการเป็นชุมชนสร้างอาชีพ แบ่งปันความรู้และมอบรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับยูมีดี partner ทุกท่านครับ สินค้าของยูมีดีทุกตัวคิดค้นโดยเภสัชกรและนักวิจัย มีคุณภาพ มีงานวิจัยรองรับ และได้รางวัลการันตี ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย มีข้อมูลเชิงประจักษ์ว่ามียอดขายและอัตราการซื้อซ้ำที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญทุกๆ 1 วินาทีเราขายสินค้าได้อย่างน้อย 1 ชิ้น ระบบ UMS รองรับการทำธุรกิจของ UMEDE เป็นระบบที่ทันสมัยที่สุด ออกแบบระบบโดยโปรแกรมเมอร์ดีกรี 3 เหรียญทองระดับโลก ความปลอดภัยของฐานข้อมูลอยู่ในระดับสูง รับรองว่าคะแนนทุกๆ PV และค่าคอมมิชชั่นทุกบาททุกสตางค์ถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ 100% ครับ แผนธุรกิจของ UMEDE จ่ายจริง จ่ายเร็ว ทุกคนสามารถทำได้ และมีรายได้ไม่จำกัด รับเงินทุก 7 วัน โดยไม่ต้องกดถอนใดๆทั้งสิ้น แผนธุรกิจที่โปร่งใสเช่นนี้ จะทำให้ ยูมีดี partner ทุกท่านประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และร่ำรวยแบบยั่งยืน U System ระบบมีดีของคนมีดี คือหัวใจหลักในการพัฒนา ยูมีดี partner ทุกท่าน เราเน้นการสร้างและการขยายเครือข่ายให้เกิดวงจรของผู้ให้แบบไม่สิ้นสุด ซึ่งจะนำพาทุกท่านให้ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด และนี่คือ ยูมีดี เครือข่ายของคนมีดี เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นและสร้างคนมีดีสู่สังคม